สวัสดีครับ เจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ตู้ อีโว ตู้ใหม่นะครับ ตู้ อีโว รอบนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ ตู้ อีโว รอบนี้เนี่ยจะมาจำหน่ายตั้งแต่วันที่ขอเปิดแบบนะ เมื่อกี้ลืมเปิดไว้ มาจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด เดือนห้านะครับ สิบเอ็ด เดือนอ่า เดือนนี้พฤษภาคมนะครับ แล้วก็อยู่ยาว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 ไปถึงประมาณวันที่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ประมาณเดือนนิดๆนะครับสำหรับรอบนี้เหมือนเดิมนะครับ เวลาที่ตู้ใหม่มานะครับ ตู้ใหม่มาเนี่ยมันจะปกติตู้มันจะมีสองแบบถูกไหมก็คือจะมีตู้ อีโว ปกติกับ อีโว ที่เหมือนกับ ย้อนกลับมาขายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตู้ อีโว ปกติเนี่ยก็จะใช้ตัวตั๋วได้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะ ส่วนใครที่บอกตั๋วไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับ อย่าลืมแจ้งฝ่ายบริการลูกค้านะครับ ให้เขาเช็คให้นะครับ สำหรับตู้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้แหละ ชุด Phoenix นะครับ ก็ เป็นสไตล์แบบอารมณ์ อารมณ์เหมือนแบบว่าพวกซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง อเมริกาอะไรเงี้ยนะครับ คนไทยอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ซื้อ ใครไม่ชอบก็ข้ามไป นะครับ มีทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะครับ อันนี้คือชุดที่หนึ่งนะ ซึ่งต้องบอกว่าของชุดรอบนี้เนี่ยก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพี่เอาไปใส่ตัวผู้หญิงให้ดูแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ตัว นี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ มีชื่อว่า Phoenix Zap Phoenix Zap Phoenix Zap เนี่ยเราก็ราคาถูกที่สุดนะครับ ราคาของ Phoenix Zap เนี่ยจะอยู่ที่สามหิน อี โว นะครับ แล้วหนึ่งพิมพ์เขียว มีทั้งหมด สี่ ห้าชิ้นด้วยกัน เสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ หน้ากาก นี่ หมุนหนึ่งรอบ หมุนสองรอบ หมุนสามรอบ ตัวนี้เอฟเฟกต์จะน้อยหน่อย เอฟเฟกต์จะมีแค่ที่หน้าอกนะครับ ถ้าเกิดจะรีวิวให้ดูก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ อาจจะรีวิวเร็วๆหน่อยนะสำหรับชุด นี้นะครับ พอแรกเป็นทรงผมนะครับ ทรงผมทรง ทรงแบบฝรั่งแหละนะฝรั่งแหละไม่ไม่ค่อยใช่แนวพี่ ตัวชุดก็แนวแบบฝรั่งฝรั่งเช่นเดียวกันนะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบโอ้เหมือนแบบ มาจากฝั่งอเมริกาอะไรเงี้ย รองเท้านะครับ รองเท้าเป็นสีฟ้าๆหน่อย ชุดจะเป็นเขียวแต่รองเท้าจะออกฟ้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็อีกสองส่วนก็คือการแต่งหน้าแล้วก็กางเกงนะครับ นี่ให้ดูกางเกง การแต่งหน้าก่อน หน้าเขียว ตามีแสงด้วยนะ เป็นแสงสี เหลืองๆนะ ส่วนกางเกงก็อันนี้รัดเป้าเชียว รัดก้นด้วยนะ ใครสายรัดๆเนี่ยจัดไปตัวนี้ สามหินอีโวหนึ่งพิมพ์เขียวเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อมาตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี่ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่า Phoenix Sing ยังไม่ได้ใส่ให้ดู เดี๋ยวหา
You do what you have to.
ตัวละครผู้หญิงสักตัวก่อนนะครับ มาใส่ Phoenix Sing ให้ดู ตัวนี้ก็ได้นุนล่าน้องนุนล่าน้องนุนล่าใส่ Phoenix Sing สิอ่านี่ Phoenix Sing อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆกันนะตัว Phoenix Sing เนี่ยก็จะเริ่มมีเอฟเฟกต์มากขึ้นนะครับ จะมีเอฟเฟกต์มาตรงที่ที่แขนเพิ่มขึ้น ตัวนี้เป็นสีอ่าเทาแล้วก็สีไฟแดงๆให้ดูแบบเร็วๆเหมือนกันนะครับ เร็วๆเหมือนกันนี่พอแล้วคือทรงผมนะ ตัวนี้เป็นสีแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าสีอ่าน้ำตาลเทาเออส่วนการแต่งหน้านะครับ หน้าตาเนี้ยจะเป็นสีแดงแล้วก็มีตาข้างในเป็นสีเหลืองนะตัวเสื้ออย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เอฟเฟกต์จะเยอะขึ้นนะครับ จะมีไฟมาอยู่ที่แขนด้านสองฝั่ง แล้วก็ตัวรองเท้าจะเป็นสีอ่อนกว่าปกตินะครับชึบชึบอันนี้เป็นกางเกง ความจริงกางเกงผู้หญิงแอบสวยนะ ดูดิ ตัวนี้ผู้ชายใส่ก็อาจจะสวยกันนะ เป็นสีเทา เทาดำ ผู้หญิงใส่สวยเลยกางเกงตัวนี้นะครับ ต่อมาเออลืมบอกตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ ตัวนี้ราคาห้าหินอีโวสองพิมพ์เขียวนะครับห้าหินอีโวสองพิมพ์เขียว ซึ่งตัวที่ราคาห้าหินอีโวสองพิมพ์เขียวเนี่ยจะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับ คือมีอีกตัวด้วย ชื่อว่า Phoenix Says นะครับ Phoenix Says จะอยู่ที่ ที่ที่ที่กล้ามั้งนี่ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับ คล้ายๆกันแต่ว่าจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นสายฟ้าดูสีสันตัวนี้สดใสสดใสหน่อยนะครับกางเกงก็ยังรัดเป้าเหมือนเดิมนี่ตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับห้าหินอีโวและสองพิมพ์เขียวอย่างกางเกงให้ดูก่อนตรงผมนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็การแต่งหน้าก็เป็นน้ำเงิน แต่ว่าตัวตาข้างในนี้จะเหมือนกัน คือเป็นสีเหลืองๆนะครับ ส่วนตัวเสื้อนะครับ ก็จะเป็นสีทองไม่ใช่ทองสีเหลืองเหมือนแบบสายฟ้า แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าสองสีอยู่ที่แขนนี่รองเท้าก็อย่างที่บอกว่าสีจะอ่อนกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงกางเกงก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายอยู่ที่ ใครนะในริในริใส่ที่ในริอ่า
True control is controlling.
ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดหินอีโวสามพิมพ์เขียวนะครับ เจ็ดหินอีโวสามพิมพ์เขียวสมมติใส่นี้ไปกันกันอ่าโอเค นี่เอฟเฟกต์ตัวนี้จะอลังการมากขึ้นนะ จะเป็นแบบไฟนี่ตอนแรกจะมีที่อกใช่ไหมแล้วก็จะมีเพิ่มที่แขนสองข้างอันนี้จะมีที่ด้านหลังนะเหมือนเป็นหางนกไฟใช่ไหมหางนกฟินิกซ์ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาที่เจ็ดหินอีโวสามพิมพ์เขียวนะครับสำหรับใครที่อยากได้ ก็มีทั้งหมดห้าชิ้นเหมือนเดิมเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็การแต่งหน้าแต่งหน้านี้จะแต่งเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะจะมีลายลงมาตรงแบบตรงแก้มสองด้านคนอื่นจะไม่มี นี่นะครับทรงผมสีส้ม แล้วก็ตัวการแต่งหน้านะครับอันนี้เป็นสีออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็จะมีตาข้างใน สีเหลืองๆนะครับตัวชุดอันนี้อาจต้องตัว ให้ดูชุดชัดหน่อยนะครับตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์ตอนต่อสู้ด้วยครับก็คือไฟมันจะออกมาเยอะขึ้นตอนต่อสู้นั่นเองนะครับตัวชุดนี้จะเป็นเน้นสีขาวข้างในจะเป็นสีดำนะครับแล้วนกเนี่ยจะเป็นสีส้มนะจะไม่ใช่สีแดง นี่สีเหมือนไฟ เอฟเฟกต์จะมีที่ตรงหน้าอกนะครับเรืองแสงแขนสองข้างนี่แบบ เอฟเฟกต์เป็นไฟออกมาแล้วก็ที่หางนกไฟตรงนี้จะเป็นหางนกใช่ไหม จะมีเอฟเฟกต์ออกมา รองเท้านะธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไร แล้วก็ กางเกงนะครับ นี่กางเกงก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้ <coughs> นี่อารมณ์แบบ Endeavor มากเลย นะใช่ป่ะ นึกถึง Endeavor อ่า ใครที่เป็นแฟนแบบซูเปอร์ฮีโร่จากฝั่งแบบพวกอเมริกาน่าจะชอบชุดสไตล์นี้นะครับแต่ว่าบอกเลยว่าพี่ไม่ใช่แนวนะครับไม่ใช่แนวถ้าเกิดใครชอบก็ซื้อแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เก็บตัว อี โว ไว้ใช้ตู้หน้าได้นะครับสำหรับวันนี้ อ๋อก่อนจะไปบอกก่อนว่า อ่าเวลาที่ตู้ อี โว มาชอบมีคนถามว่ามันจะมีกิจกรรมเติมเงินรับพิมพ์เขียวไหมอันนี้บอกเลยว่าแล้วแต่นะครับอาจจะมีหรือไม่มีซึ่งถ้าเกิดมันมีเนี่ยน้องก็จะเห็นพี่ก็จะมาบอกนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าจะมีหรือไม่มีนะครับบอกไม่ได้ ไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย